OPPO เตรียมปล่อย Reno 15 Series ก่อนคิด การเปิดตัวในอินเดียธันวาคมนี้ พร้อมรุ่นมินิและกล้อง 200MP ที่น่าตื่นเต้น OPPO กำลังเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนซีรีส์ Reno 15 ในอินเดียในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งเป็นการเปิดตัวเร็วกว่าที่คาดไว้มาก แต่ทำไมถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ มีข้อมูลลือลับอย่างไร ในขณะที่การเปิดตัวในจีนในช่วงปลายเดือนนี้ และการเปิดตัวในอินเดียในช่วงต้นมกราคมปีหน้าเป็นแผนเดิมแต่รายงานล่าสุดจาก 91 Mobiles ซึ่งอ้างอิงถึงแหล่งข่าวสุดงชุนฮอกล่าวว่า OPPO อาจจะนำ Reno 15 Series มาเปิดตัวในอินเดียในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้เลยทีเดียว ซีรีส์ Reno 15 ที่จะมาถึงนี้คาดว่าจะประกอบไปด้วย 3 รุ่น Reno 15 Reno 15 Pro และรุ่นใหม่ที่สุด Reno 15 Mini ซึ่งมาพร้อมหน้าจอขนาด 6.31 นิ้วสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนขนาดเล็กกระทัดรัด รุ่น Reno 15 และ Reno 15 Pro จะมีหน้าจอขนาด 6.59 นิ้ว และ 6.78 นิ้วตามลำดับ สเปคที่หลุดออกมาของ Reno 15 Mini และ Reno 15 Pro มีความน่าตื่นเต้นอย่างมาก คาดว่าจะมาพร้อมชิปเซ็ต Dimensity 8450 และระบบกล้อง หลังที่มีเซ็นเซอร์หลัก 200 ล้านพิกเซล พร้อมกับเซ็นเซอร์ Samsung HP5 เสริม ด้วยกล้อง Ultra WIDE และ Periscope ซูมความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าของทั้งสองรุ่นก็มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซล แต่ทำไม OPPO ถึงเร่งเครื่องในการเปิดตัวซีรีส์ Reno 15 ในอินเดีย มีเด้งวิเคราะห์ว่า OPPO กำลังใช้กลยุทธ์ ชิงพื้นที่ในฤดูช้อปปิ้งปลายปี เพื่อไม่ให้คู่แข่งได้แบ่งปิดตลาด ซึ่งเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนขนาดเล็กและสูงการหลังจากที่ตลาดมักเต็มไปด้วยสมาร์ทโฟนขนาดใหญ่ การเพิ่มรุ่นมินิใน line-up นี้เป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญเพราะมักจะมีความเสี่ยงที่ผู้ใช้จะต้องการสมาร์ทโฟนขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ OPPO กล้าที่จะเสนอรุ่นมินิที่มีสเปคสูงกว่าเดิม พร้อมกล้องหน้า 50MP และกล้องหลัง 200MP ซึ่งจะสร้างกระแสในตลาดที่ให้ความสำคัญกับความละเอียดของกล้องมากกว่าเดิม และนี่คือกระบวนการที่ OPPO กำลังจะนำ Reno 15 Series มาเปิดตัวในอินเดียในช่วงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ พร้อมกับการตัดสินใจที่กล้าหาญในการเพิ่มรุ่นมินิที่อาจจะเป็นจุดเด่นของซีรีส์นี้ คุณคิดว่าการเปิดตัวรุ่นมินินี้จะสร้างกระแสในตลาดได้อย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง